ครับผมนายภานุพงษ์จันคง เอ็ม อี หกสองสามหนึ่ง วันนี้จะมาสรุปนะครับแลบการหาแรงเสียดทานนะครับ ภายในท่อนะครับ วัตถุประสงค์นะครับข้อที่หนึ่งนะครับวัตถุประสงค์ของเราคือเพื่อศึกษาการไหลภายในท่อนะครับ ขนาดต่างๆ เพื่อศึกษาการออกแบบนะครับ ในงานต่างๆ หรืองานแต่ละชนิดนะครับ การออกแบบท่อนะครับ สามนะครับ เพื่อศึกษานะครับ แรงเสียดทานภายภายในท่อนะครับ ระหว่างจุดเริ่มต้นถึงจุดปลายนะครับสี่นะครับ เพื่อจะได้ควบคุมนะครับ อัตราการไหลภายในท่อได้นะครับ เราจะได้รู้นะครับต่อไปนะครับ เพื่อฝึกทักษะและกระบวนการจัดการนะครับ เพื่อประยุกต์ใช้ในชีวิตนะครับต่อไปนะครับขั้นตอนการทดลองของเรานะครับมาสรุปมาย่อๆนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเนี่ยครับ เตรียมชุดทดลองนะครับ อัตราการไหล พร้อม test ระบบก่อนนะครับลอง test ระบบลอง run ระบบดูก่อนนะครับต่อไปนะครับต่อไปนะครับ เลือกเส้นทางนะครับของท่อไหลที่จะบันทึกนะครับ เมื่อเราอยากรู้ท่อค่าท่อตัวไหนนะครับ เราก็เลือกตัวนั้นนะครับ เช่นท่อสามทับสองนะครับ พี วี ซี ขออภัยครับสามทับสี่ พี วี ซี หนึ่งทับสอง พี วี ซี นะครับอ่าไปนะครับ เราก็อ่านค่านะครับ ค่าของมัลติมิเตอร์มัลติมิเตอร์นะครับ บันทึกผลนะครับเราก็ลองทดสอบปรับอัตราการไหลเริ่มต้นดูนะครับ ให้เพิ่มขึ้นนะครับครับผมยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเราต่อท่อนะครับ ที่ท่อหนึ่งส่วนสองครับหนึ่งสอง พี วี ซี นะครับเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องแล้วก็ให้น้ำไหลภายในท่อนะครับ อ่านค่า อ่านค่าจากจุดนะครับ จุดที่น้ำเข้านะครับ จนไปถึงจุดปลายนะครับ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ ไปนะครับ ไปแล้วก็สรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองนะครับ เราจะพบอัตราการไหลนั้นนะครับ เมื่อไหลผ่านอุปกรณ์นะครับเมื่อไหลผ่านอุปกรณ์ไปแล้ว เช่นนะครับว่าเช่นข้องอนะครับงอเก้าสิบงอสี่สิบห้านะครับ ข้อแตกต่างแต่ละท่อนะครับทำให้อัตราการไหลนั้นไม่เท่ากันนะครับ เกิดแรงสูญเสียนะครับ ภายในท่อมาก อาจจะเกิดมากหรือเกิดน้อยนะครับ แล้วก็เราใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เช่น เกจวาล์วนะครับ อะไรพวกนั้นนะครับ แล้วมันก็จะมีผลต่อการไหลของน้ำเช่นกันนะครับ เราก็จากการทดลองนะครับ เราก็สามารถเอาไปแบบปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ เพื่อ เพื่อปรับใช้ในงานวิศวกรรมแบบ โครงสร้างเราจะแบบวางแผนท่อนะครับ โครงสร้างตึกนะครับ สมมุติว่าตึกเราสูง สัก สิบ สิบชั้น ยี่สิบชั้น เราก็จะสามารถวางแผนได้นะครับ เราต้องใช้ท่อขนาดไหนนะครับ ครับผมก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเรื่องผิดพลาดประการใดก็ขอให้อาจารย์แนะนำหรือติชมได้นะครับ ขอบคุณครับ